สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเปิด งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีปี 2566 ภายใต้แนวคิด ผ้าทอไทย สายใยแห่งพระเมตตา สร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืนค่ะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี ปี 2566 ภายใต้แนวคิด ผ้าทอไทย สายใยแห่งพระเมตตา สร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีนางสศิวิภา อัมพรสิทธิกูล ผู้ช่วยผู้ว่าการเป็นตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมในพิธีเปิด สำหรับการจัดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี ปี 2566 ครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทย ได้ร่วมเทิดพระเกียรติ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงเพื่อให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อสินค้าชุมชนที่เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่มีคุณค่าเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทย ในด้านการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย การจัดแสดงและจำหน่ายผ้าไทยและสินค้าศิลปาชีพ ซึ่งหวังว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศ เห็นความก้าวหน้าของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP และคาดหวังว่าการจัดงานครั้งนี้จะสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ตลอดจนสมาชิกกลุ่มต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
การเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีปี 2566 ถือเป็นโอกาสสำคัญค่ะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่จะมีส่วนสำคัญในการช่วยผลักดันสนับสนุนชุมชน ให้มีรายได้ สามารถสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ